สวัสดี สวัสดีครับ ผมนายเรวัตอารีรอบครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตครับวันนี้ผมจะมาบอกข่าวดีเนื่องจากว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้นได้ถ่ายโอนรพสตที่ย่อมาจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ซึ่งวันนี้มีข่าวดีตรงที่ว่าเราจะตรวจสุขภาพเป็นโครงการนำร่องให้กับพี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตทั้ง สาม อำเภอโดยผ่านรพสตอำเภอเมืองได้แก่รพสตบ้านแหลมชันอำเภอถลางได้แก่รพสตเชิงทะเลและอำเภอสุดท้ายอำเภอกระทู้ได้แก่รพสตกำมะลา ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการนำร่องทั้ง สาม อำเภอ ในอนาคตนั้นเราจะซื้อรถโมบายการตรวจสุขภาพให้ครบทั้ง ยี่สิบเอ็ด รพสตนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ให้ความสนใจโครงการดีๆขององค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตขอกราบขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
ทำให้เราเดินมาจากบ้านก็ได้แล้วอยู่ใกล้ๆบ้าน
ไม่ต้องเสียเวลา ไม่ต้องไปแออัดที่โรงพยาบาล
เป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดเลยครับ
สามารถรู้ผลได้อย่างรวดเร็ว
สะดวกสบายแล้วก็รวดเร็วด้วยค่ะ
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีมาแบบนี้บ่อยๆนะ
โดยปกติเป็นคนออกกำลังกายประจำอยู่แล้ว โดยการวิ่ง ก็คิดว่าตัวเองร่างกายปกติทั่วไปมีสุขภาพดีสมบูรณ์แข็งแรง ตอนตรวจสุ่มนะคะ ได้ร้อยสามค่าระดับน้ำตาลในเลือด แต่พอเจาะเลือดจริงๆอะค่ะ ร้อยเก้าสิบแปด unbelievable มาก มันจะทำให้ชีวิตคุณอย่าชะล่าใจนะ คุณจะต้องตรวจเช็คร่างกายในระบบด้วยนะคะ เพราะว่าเราเชื่อไปเองว่าเราออกกำลังกายแล้วเราสุขภาพดี แต่จริงๆเราจะต้องมีเกณฑ์มาตรฐานในการวัด เพราะชีวิตเราขนาดนี้แล้วอะไรหาเปลี่ยนไม่ได้ค่ะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคนค่ะ
ค่ะ